มันนี้จะขึ้นเดือดนะ I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh. This legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. Seen the rest I just wanna me. be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left And I'm not quite there yet But those words they'll regret Cause I've got something left And I'm not giving in I will not let them win I won't stop till the end No Okay, hello everyone. In this กระสอบอ่างเขาเถึงนะครับก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอฝูงกระสอบหรือเปล่าก็ไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะเห็นฝูงกระสูบขึ้นหรือเปล่านะครับก็ว่าจะมาตลองตีผิวน้ำด้ยนะครับก็ไปดูกันนะครับเราจะรอดหรือเปล่าครับโอเคครับไปดูกันนะครับเ็ตเบรกก่อนสายขาด เคลื่อนทางนู้นอีกแล้วจิบเมื่อกี้ก็เห็นมันเคลนอยู่ข้างหน้าครับมเมื่อกี้ร่วมจะเอาผิวน้ำตัวก็สองวันที่แล้วครับมาหมายนี้ครับน้องเจอไซส์สองโลกว่ากระส s o ทนปีนี้ผมยังไม่เจอโทฟี่กันเลยแต่ว่าน้องผมเจอไปแล้วผมจะไซส์สามขีดก็ตงนี้ก็ตีสุมเมครับเผื่อมันขึ้นมาตัด ก็น้ำช่วงนี้ก็น้ำลงแล้วนะครับน้ำเดี๋ยวจะย้ายหม้โอ่ค,ครับย้ายห,หมาก่อนย้ายมา มันนี้จะขึ้นเดือดไหมนี่ตังเอ้ยงนีตังเอ้ยงนีตังเอ้ยเยอะฮึเลเห็นตัวขึ้นหืเขายาเขายยก เฮียโอ้ยเฮียจะหลุดโอเคจา่าเฮียเฮียติดมุมปากเองไอ้เจ้โอ,อ้ขอเดียวครับเฮีย,ออยขอเดีอดอยวไอสัตว์ ฉันซนิวหนนลวอดแล้วเว้ยตามแท็กเ<ฮ>ยี่ยเสียงกัดยังโดออหดสุบตัวแรกครับลับเป็นซิวสนานเนเะสียงเมี้อะหลอดแทก กากโคตรสนั่งไงเออม้วนไซโลคิดว่าแม่งหลุดไปแล้วไอ้นเหี้ยคนนั่นเขาก็โดนแล้วไม่ใช่หรอที่เข้าไปไม่รู้อ่ะดูดิติดแบบโอูเหมือนจะหลุดอะ่ะเหี้ยเนี่ยหลุดแล้วเนี่ยเอาโดนโอเอ้หายไปหน่อยหายไปเอาพี่แบงค์โดนเหมือนกันไอเคดูเง<ด><ด>ี้ย เห็นอยู่เห็นอยู่แต่ว่ามันต้อง zoom ตันั่นเองเอาอ่ะที่นี่กัดแบบดอกเพื่อไอ้พวกไอ้กูตกใจเลยสัตว์เสียงไงกูกูคิดว่าไซโลที่นี่แต่วมึงกดกดแบบกดแรงจิ้งเมื่อกี้เนี่ยที่โทรหาพี่พี่ท็ับเลยเนี่ยนี่ยินเสียงอย่ังไงยินเสียงอย่างรั่นนี่ว่าไซโลสองสองโลด้วยแล้ มึงมนีนะทำกูตกใจเะีรยปันยังโหดคี่ว่ป็นสุาพอะไรแบบนเห็นกูกดมุมกล้องอย่างดีเลยแหละเนี้ยเอาสักกูตกใจอะไรที่จะใช้แค่ไงเออจริงแต่แม่งกดกดแรงตอนแกแบบกดดีชิบหายคิดว่าแบบไส้โลอ่ะอาจจะไม่ถึงสองอะแต่เสียงกัดแบบผิวน้ำเลยพี่ นนเนี่ยอมตีงนี้ซัตอุ้มเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยชือผมเตียงตีมันขึ้นตรงนี้พอดีไงอัดแล้ว ใหญ่เยอจมพอดีเลยเท่าเดิมอ่ะพี่ไม่ใหญ่หรอกรุ่นเดิมรุ่นเดิมอุ้ยเขี้ลุดเขี้ลุดล้างเยอะเกินนะเฮ้ยได้พี่ว่าของ้างป่วะตัวไม่ใหญ่อ่ะตัวไม่ใหญ่จะแม่งแรงดีว่ะกัดไม่แรงนะกัดไม่แรงนะ kinh ếch bò bò nó cái chùa nó mình qua là về ngọt u hục chùa nè โอ้โห้เคี่ยเคี่ยวพวกไม่มีที่บรรทัดตุ๊บคิดว่าอยู่แล้วน้อยนะกว่าชัดไม่โดนเนี่ยอ้ Cua bịt của ngã không ừ. giờ đi Qua dạ ừ. Nó như như đó này đêm là Rồng đồ hộp ไอ้สมปูลบินลองโอ้ยพีงานกระพงนะครับโอ้ายลองโต้นกันเลยอะเอาพี่กูโดนอีกแล้วบินผมไม่กัดไม่ต้อนสปูอะพี่ nóng <laughs> luôn ừ, đấy ạ ừ, phục được đó dạy lúng dơ ạ khi một một chiên chiên หมดความอดทนไม่ใช่หมดความอดทนพี่ข้างหน้ากินข้างหลังก็กินใช้ทุกได้เลยแบบผมกาบมันจริงๆเลยเยอางนี้ดรามเลยดูเฮ้ยเอาจย่งนีกูกาบป่ามวนอย่าไปพูดถึงอู้วันนี้วันนี้รวมกันไม่ใช่แบบอีเม่งอยากกัโอ้โหดูครับ อย่โช์กล้องหน่อยุดเช่กระสุนูงเช่เอาเรื่องอย่าเลยครับย่าเลยครับยุดเช่สปูนโอ้โหเช่รับจบทุกสภาพแวดล้อมตั้งสปูนโหลอปดปากเช่เอาง ไม่ใส่สองนานรูรูมากกว่ารูครึ่ง A few moments later ทุกงานนี้ยี่สิี่สิได้มระสูนถึงมีจะใส่ <c oughs> รวมกันส <c oughs> คนปลารวมสูนฟูงหัได้ยับจะประมาณเั่ ยี่สิบแดงที่ายหนึ่งสองสาอีกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเ็ดยี่สอ็ดัวก็ตนนี้ท่านไหนี่เข้ามาดูหม่ฝากกดไลค์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับทิปกระสุกอ่างกระถึงสำหรับคลิปนี้พอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed. And I've got nothing left. And I'm not quite there yet. But those words they'll regret. Cause I've got something left. And I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end.